ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของคนลึกลับเนาะพี่น้องเนาะ ครับของคนลึกลับงวดที่ผ่านมา พ่อแต้มบ่ได้ลงได้พี่น้อง ซอกหาอันเก่าบ่เห็นสงสัยบ่ได้ลงงวดที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ ครับก็บ่เป็นหยัง ครับงวดวันที่28มาแล้วพ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันพุธเนาะพี่น้อง วันพุธที่26พฤศจิกายน68ลาวพัฒนาออก805 541ครับเลขล่างก็ออก55เนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาตามเมืองเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาคนลึกลับ ครับลาวพัฒนาคนลึกลับ ครับบนล่างวิ่งลูด 6 กับ 7นะครับ6 กับ 7เน้นที่7ชุดวินนะพี่น้อง5 6 7 2 4 8นะครับ ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับส่วนจับคู่62 64 68 72 74 78นะครับ ครับเน้นที่78ตัวเดียวพี่น้อง ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ6หาง คอยเข้าคอยให้ปังนะพี่น้องเนาะจะได้โศกๆมันๆกันนะครับ ครับวันศุกร์นะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่28พฤศจิกายน2568ลาวพัฒนาคนลึกลับ บนล่างวิ่งลูด6กับ7เน้นที่7พี่น้อง ครับสังเกตมือชุดวินนะพี่น้องเนาะ5 6 7 2 4 8นะครับ เอา62 64 68 72 74 78เน้น78ตัวเดียวแขนๆนะครับ ครับพ่อแต้มก็ใช้เบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อนี่ ครับวันศุกร์ที่ 28 พฤศจิกายน 68 ลาวคนลึกลับ บนล่างวิ่งลูด 6 กับ 7 เน้นที่ 7 ครับชุดวินพี่น้อง 5 6 7 2 4 8 ครับ 62 64 68 72 74 78 ครับเน้น 78 นะครับ เอาพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเพชรเนาะครับเนาะส่งมาให้ ครับแล้วก็ขอขอบคุณคนลึกลับหลายๆ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเขาขอให้ปัง ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โศกๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนาคาม ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนโศกๆมันๆ เฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม